เยี่ยมที่เขาไปฉีดยาฉีดต้องซ้ำๆ
สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ ผมอาจารย์สุทัศน์นะครับ ก็มา ในไร่มารับซื้อ อันนี้เขาเก็บไปแล้วนะครับ อันนี้ที่เป็นลาเนี่ย เดี๋ยวต้องอย่างนี้ เดี๋ยวเอาเหล้า แล้วก็
ตา
อะไรไป
เรา
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
แล้วก็ยาเส้น หมักคืนนึงตอนเช้าฉีดเลย
ครับผม
1 แก้วต่อน้ำ10-20 ลิตร
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นของคุณน้ำอดีตอบต.น้ำนองนะครับทำที่พญาแมนเนี่ยทำสวยมากนะครับ แต่บางคนไม่ค่อยดูแลโอ้โหคัดออกเป็น 10-20 โลอ่ะ
เริ่มดกแล้วนะ
เริ่มดกอีกแล้วครับ
เนี่ยเนาะ
เพราะตอนนั้นไปทิ้งอยู่พักเนี่ยเนาะ
โควิดนี่
โควิด
ไม่ดีเลย
<laughs> ครับ
ตอนนั้นจะมา
สวยสวยโอ้และช่วงนี้หน้าฝนงามมากยอดแตกดีจังเลยเนาะ
ใหญ่มาก โตมันเริ่มโตแล้วเริ่ม
ครับ เอ๊ะเคยได้สูงสุดเท่าไหร่นะอันเนี้ยที่ทั้งหมดมันมีอยู่400ต้นเนี่ย ที่ได้ตรงนี้มันได้
400 ต้นนะ 100 กว่าต้น
60 ที่ตรง 100 กว่าต้น
ได้ที่สูงที่ก็พอ100 โล
เหรอ
ครับ
อ๋อตอนนั้นนะ
ครับ ที่เขาหมักกัน
อ๋อที่หมักไว้อะนะครับ ตอนแรกๆครับ
แรกๆอันนี้ก็เริ่มดกเยอะเนี่ย
เริ่มดกแล้วเนี่ย
ต่อไปน่าจะเยอะน่ะนะข้างหลังอาจารย์ก็ดก
เดี๋ยวฉีดฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรนะ
ครับฉีด
ฮอร์โมนนี่ต้องใช้เราทำไข่อะ ฮอร์โมนไข่อะอย่างดีเลยพอนั้น
มีหนักหนาตรงนั้นนะ
แล้วพอนั้นเสร็จแล้วเอาไอ้ชูรสแล้วก็ กระทิงแดง ผสมด้วย อย่างดีเลย ครับโอเคนะครับก็เนี่ยเริ่มดอกก็ออก
ออกดอกเยอะแล้วเยอะ
เยี่ยนี้มันเป็นพันธุ์ของมันเอง
พันลูกเล็กพันลูกใหญ่
เพราะว่ามันมีพันธุ์ลูกเล็กลูกใหญ่แต่ลูกเล็กมันจะดก นี่มันอย่างว่า โกโก้เนี่ยมันเราเอาเม็ดเพาะเนาะมันจะกลายพันธุ์ไง
มันก็แปรได้เนาะ
มันเปลี่ยนแปลงไปโอ้นี่หลงอีก2
เล็ก
ลูกเนี่ยมาเด็ดเอาไปเลย เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวมันจะดำ
จะสุกเกิน
สุกเกินเนี่ยหลง
ไหน
นี่นู่น2 ลูกไปเลย
โอ้
บิดไปเลย ครับเนี่ยก็ของ
นั่นก็หลงเยอะนะแปลงหน้านู่นนะ ผมก็ไปไม่ถึงเขาอยู่นี่แหละ
เหรอ เดี๋ยวมันดำถ้างั้นไปเห็นเหลืองนะเอามาหมักไว้กินได้ ครับอันนี้ก็เป็นของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับที่บริษัทเราก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ที่เขาปลูกกันเป็นปีก็ไม่โต
ไม่โตหรอกถ้าไม่ดูแล
โต ถ้าตรงนู้นนะ ดูเขา
ใช่
บอกไม่โต
ก็ไม่โตเขา
ผมก็แอบไปดูเขามา
ครับก็ถ้า ถ้าไม่ดูแลนะ แล้วก็ไม่รู้เรื่องโกโก้เนี่ย มันก็เหมือนปลูกทิ้งปลูกขว้างอ่ะใช่ไหมล่ะ มัน พอออกลูกมามันก็ไม่ติดเยอะเลยเขาโทรมาหาผมนะ บริษัทอื่นอ่ะเขาเห็นผม
นี่มันติดตั้งแต่8 เดือนเลยเนี่ย
ใช่
เขาไม่ติดกัน
นี่8 เดือนเริ่มติดเลยใช่ไหม
ครับไม่เห็นมันสลัดไม่เห็นมันอะไรอ่ะ
ไม่สลัดหรอกถ้ามันเลี้ยงไม่ไหวมันก็สลัดของมันเองเราไม่ต้องไปเด็ดมันหรอก
เห็นทุกทีแบบมันติดไม่ติดแล้วไม่ติดไงผมติดอยู่
เนี่ยดูว่าดอกเนี่ยสะเลยเห็นไหมเนี่ยตามเนี่ย
เริ่ม
แต่ต้องเอาฮอร์โมนฉีดนะมันถึงจะติดนะถ้างั้นมันสลัดเลยนะพวกกิ่งอ่ะ
เต็ม
มัน
ลูกมันเริ่มใหญ่
เนี่ยโอ้โหลูกเนี่ยโอ้โห
ใหญ่
นี่อย่างน้อย8 กิโลเอ้ย 7-8 ขีด
กิโลก็มีอ่ะ
ใช่ลูกเป็นกิโลก็
ลูกเป็นกิโล
ครับ อ๋อมาปลูกทุเรียนด้วย
ครับทุเรียนแซมไว้
อันนี้พันธุ์สีนวล พูดค้างไว้นะครับ ประธานเราก็ชื่อคุณมนูนศรีไต่ขำนะครับ แล้วก็วิกเตอร์วองเป็น ประธานฝ่ายการตลาดต่างประเทศผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็เป็น ผู้ส่งเสริมระดับประเทศแล้วก็วิชาการแล้วก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับก็มีให้ท่านดูไหนไหนดูสิ
มากันหมด
ลูกสวยใช่ไหม
ครับ
ไหนอ่ะสีเอลูกยาวหรือลูกป้อม
ลูกกำลังดีกำลังดีเลย
อ๋อนี่ลูกป้อมอันเนี้ยน้ำหนักดี
ครับเนี่ยลูกสวย
ไม่ใช่ป้อมเกินแล้วก็ออกยาวๆอย่างเงี้ยสวย
เนี่ย
แล้วเม็ดจะใหญ่
ต้นนี้สังเกตดู
เอียนี่จะมี40 เม็ดไปถึง49แต่ไม่เกินนี้
ครับ
เนี่ยที่ลูกสวยๆเนี่ยนะ
เนี่ยต้นนี้รู้สึกว่าตั้งแต่วันนั้น
เพราะมันมีหลายมันจะกลายพันธุ์ของมันเองอ่ะ
หลม ครับ
พวกเนี้ยเพราะเราเอาเม็ดไง
ลูกออกขาวๆมันมีลูกแดงอยู่สองต้นส่วนนั้นมีต้น
เหรออันนี้อยู่ไหนลูกแดง
อยู่ส่วนนู้น
อ๋อครับครับ
ลูกแดงอยู่ รู้สึกดอกเดือดเต็มไปหมดเลย
ครับก็ เบอร์โทรศัพท์ผมก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็โทรมาพูดมาคุยกัน
ติดป้าย
เอาครับ แล้วมาดูกันต่อ ถ้าเราฉีด ฮอร์โมนแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามที่ผมบอก นะครับ ฮอร์โมนถ้าเป็นฮอร์โมนเนี่ยต้องเป็นฮอร์โมนประเภทชีวภาพจะดีมาก นะครับ ก็ทางบริษัทเราก็มีฮอร์โมนมียากันแมลงมีเชื้อราอยู่แล้ว นะครับแล้ว จะให้ดูนะครับของบริษัทเรา อันนี้ฮะ ถ้าหน้าฝนเนี่ยต้องใช้ ตัวนี้ครับ JC Acme ตัวเนี้ย ป้องกันเชื้อรา นะครับ แล้วก็พวกใบแห้ง แล้วก็ใบที่มันหงิกมันงอนะครับ อันเนี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีทองแดงนะครับ มีทองแดงอยู่ แล้วก็ใช้แบบเป็นชีวภาพนะครับ 1 ลิตร อันนี้ก็ขวดละ 700 บาท ค่าส่งฟรี ส่งทั่วประเทศนะครับ อันเนี้ยนะ แล้ว 1 ลิตร เวลาใช้นะให้ใช้ 1 ต่อ 1 หมายถึงน้ำ 1 ลิตร ให้ใช้ 1 ซีซี อันนี้อย่างแล้วนะ ต่อไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวสำคัญเลย ตัวนี้จะมีแมกนีเซียม มีสังกะสี ตัวนี้ทำมาจากบอระเพ็ด สะเดา ตะไคร้หอม หนอนตายยากหรือหนอนตายหยากอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ แล้วก็ยาสูบอยู่ในนี้เป็นชีวภาพ อันนี้กันแมลง เพราะว่าคนที่ไปปลูกโกโก้เนี่ย ถ้าใครไม่ใช้ตัวเนี้ย ก็แมลงจะกินนะครับ แต่ถ้าเพลี้ยแป้ง ก็ให้ใช้หมักเอาเอง คือเหล้าขาวอ่ะ 35 หรือ 40 อ่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำส้มสายชู แล้วก็ยาเส้น ยาสูบ อันเนี้ยเพลี้ยแป้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำให้ใบเขียว แล้วก็ต่อยอดต่อดอกดีมากนะครับ แล้วตัวนี้ถ้ามีดอก เริ่มมีดอกแล้ว ต้องใช้ตัวนี้ครับ อันนี้ เอฟพัทนะครับ เอฟพัท ตัวนี้เขาเรียกว่า JC 310 นะครับ อันนี้เอฟพัท ตัวนี้ทำให้ออกดอก ขั้วเหนียว ติดผลดีมาก และทำให้ลูกใหญ่ลูกโต และสองอันเนี้ย สามตัวเนี้ย ให้ฉีดอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละสองครั้งก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ครับ นี่ลูกกลม ดูนะฮะ นะ ครึ่งกิโล อันนี้เนี่ยครับ ถ้าลูกออกป้อมๆ เนี่ย นี้ 1 กิโล สรุปแล้วลูกละครึ่งกิโล เนี่ย อย่างเงี้ยเราซื้อ 10 บาทนะครับ แล้วดูต่อ แล้วถ้าลูกอย่างนี้ ลูกยาว อันนี้ก็ขาดไป 1 ขีด อย่างเงี้ยเราก็ให้นะครับ เป็น 10 บาท ดูลูกนี้มั่ง อุ้ย อันนี้ก็ขาดไป 1 ขีดเนี่ย อย่างเงี้ยได้ แล้วดูลูกกลมครับ เนี่ยฮะ อันนี้ลูกกลมนะ เนี่ย อันนี้จะเม็ดใหญ่เดี๋ยว เนี่ยครับ อันนี้ตกไป 4 ขีด เนี่ย อย่างเงี้ยเราก็ให้นะ แล้วก็หย่อนๆ กันมั่ง อะไรกันมั่งนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย กลม เห็นไหม 4 ขีดเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย อ้าว แล้วดูลูกกลมเม็ดเป็นยังไง นี่ครับ เต็มเลย เม็ดใหญ่ เม็ดโตเนี่ย อย่างเงี้ย มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเกษตรกรพยายามทำให้โต แล้วทำโกโก้ให้มีคุณภาพ เดี๋ยวบริษัทต่างประเทศเขาจะวิ่งมาหาเราเองนะครับ จำไว้เลยนะ เดี๋ยวดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ครึ่งกิโลพอดี นี่ครับ ดูเม็ด เนี่ย เม็ดใหญ่นะครับ เนี่ย เม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดเต็ม เนี่ยเขาเรียกว่ามีคุณภาพ เดี๋ยวก็ไปดูตอนหมักอีกทีนึงว่าหมักยังไงให้ได้คุณภาพนะครับ ก็ในคลิปเดียวกันเนี่ยครับ เดี๋ยวดูเลย พอเสร็จแล้วไปตาก ตากยังไงให้ได้คุณภาพ เดี๋ยวดูต่อครับ ก็อันนี้มาให้เราดู ดูนะครับ อันนี้ผมก็จะหยิบสุ่มๆ นะ หนึ่งลูก เอากลมมั่ง ยาวมั่งนะครับ ลูกนี้ สามลูก 1 กิโล 6 ขีดครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เฉลี่ยแล้วตกครึ่งกิโลกว่า ลูกละครึ่งกิโลกว่า เห็นไหมฮะ ถ้าเราทำ นี้ดูลูกนี้ ลูกกลมๆ เนี่ย ใส่ เนี่ย เห็นไหม 2 กิโล เฉลี่ยสี่ลูก ขนาดลูกกลมๆ เนี่ยนะ มันมีน้ำหนักนะครับ อย่างเงี้ย แล้วเม็ดใหญ่ด้วยนะครับ ก็เฉลี่ยเล็กบ้างใหญ่บ้างอย่างเงี้ย มันได้ 2 กิโล เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ไอ้ลูกกลมๆ เนี่ยนะ อันนี้ลูกเล็กก็จริง เห็นไหม มันเม็ดใหญ่นะครับ เนี่ย เม็ดใหญ่มาก ถ้าได้คุณภาพ เอี้ยนี้คือผ่าไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว แฟนผมเป็นคนผ่า แล้วผมเป็นคนเลือกเม็ดที่จะเอาไปบ่มไปหมัก เนี่ยครับ คุณภาพต้องออกสีขาวอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย โกโก้มีคุณภาพแล้วเม็ดใหญ่ พออันเนี้ยมันจะแบนๆ หน่อย แต่เม็ดมันใหญ่ พอหมักได้ที่เนี่ย ให้ได้สีชมพูแล้วรีบออกไปตากเนี่ย อันเนี้ยมันจะพองเลย มันสุก และด้านในเม็ดทั้งในเนี่ยมันจะแตก นั่นแหละ คือการบ่มโกโก้ได้คุณภาพนะครับ